เข่าพระชานุ
Knees.
膝盖。
สะโพกพระโสณี
Hip. 臀部。
ปากพระโอษฐ์
Mouth.
嘴巴。
นิ้วโป้งพระอังคุฐ
Thumb. 拇指。
เท้าพระบาท
Feet.
颈。ขอโทษค่ะ 脚。
หน้าผากพระนลาฏ
Forehead. 前额。
หูพระกรรณ
Ears.
耳朵。
คิ้วพระโขนง
Eyebrow. 眉。
หน้าพระพักตร์
Face.
叶。
แก้มพระปรางค์
Cheek. 脸颊。
และสุดท้ายฟันพระทนค่ะ
Teeth.
吃。
และนี่คือแฟ้มสะสมผลงานของพวกเราค่ะ
นี่คือสเต็ปต่างๆที่พวกเราทำค่ะ
ขอย้อนกลับไปสเต็ปที่สี่นะคะ สืบค้นและสรุปองค์ความรู้ค่ะ เราสามารถสืบค้นโดยใช้อินเทอร์เน็ต ห้องสมุด หรือปรึกษาคุณครูก็ได้ค่ะ คำราชาศัพท์เป็นวัฒนธรรมของไทยมาตั้งแต่เนิ่นนาน ดังนั้นเราจึงสืบสานให้ควรอยู่ต่อไป ขอบคุณค่ะ
Do you have any questions?
ทุกๆท่านมีคำถามอะไรหรือเปล่าคะ
หนูตื่นเต้นไหมลูก ตื่นเต้นไหม มาไปมามาอ่าไม่เป็นไรค่อยๆคลายคุณครูขาสามารถถามลูกได้นะเขาทำได้แต่พอนำเสนอเขาไม่ค่อยได้ออกเวทีเท่าไหร่ตื่นเต้นกันอ่าไม่เป็นไรลูกหายใจลึกๆ คำถามนอกจากคำราชาศัพท์แล้วนะก็จะมีกลุ่มอื่นที่ทำเรื่องอื่นไหนใครทำเรื่องอะไรบ้างลูกแต่วันนี้แค่นำเสนอเรื่องเดียวหนูทำเรื่องอะไรลูก
กลุ่มของผมทำเรื่องเส้นด้ายครับ
คุณได้อ่ะ ด้วยกันเหรอด้วยกันกลุ่มอื่นน้ำว้าทำเรื่องอะไรลูกจำได้ไหม
ทำเรื่องภูมิภาคต่างๆในไทยค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็หลากหลายเอาจัดสนใจแล้วก็จัดกลุ่มกันนะ
ปีก่อน
ตามความสนใจค่ะ แบ่งกลุ่ม
ของเขา
ค่ะ
เรา
และต่อไปภาคเย็นนี้เรากำลังรู้สึกการเขาจะเป็นเดี่ยว
ของกูเส้นได้
ถ้าเป็นเดี่ยวไม่ได้จริงๆเพราะว่าความแตกต่างระหว่างบุคคลและบ้าน
แบบเดียวกับเส้นผมไหมครับ แบบเดียวกันกับเส้นผมไหมครับ
เราก็ให้เพื่อน คู่
ฮะต้องถามคนนี้เหรอ
ช่วยกัน เราจะไม่ทิ้งไว้คนใดคนหนึ่ง
แบบเดียวกันไหมครับ เส้นเส้นอ๋อต้องถามคนนี้เนาะคุณครูจะได้คำตอบจากเขานะ
แต่เราจะครูมาเราต้องสำเร็จ ในภาคเรียนนี้ หลักแล้วก็
อ๋อเหรอครับ
เดี่ยวแล้วก็ทำไม่ได้จริงๆเราให้
อืม แล้วคุณครูจะได้คำตอบจากใครนะ
ค่ะ
จากคนนี้จากผมจากสักคนหนึ่งใช่ไหมครับ อืม เหนื่อย
ค่ะ พยายามแต่ บางเรื่องเด็กก็ไม่สามารถทำได้ค่ะแต่แต่เราก็จะให้เราซื่อช่วยแปล และ teacher ช่วยเพราะฉะนั้นเราเราโชคดีอย่างหนึ่งคือโรงเรียนของเรานี้มี
ตอนเย็นที่สอนได้ไหมครับ เช้ามาเย็นกลับใช่ไหมครับ อืมมีใครอยู่ต่างจังหวัดไหมครับ
ไทยมีอยู่แล้ว
มีใครอยู่ต่างจังหวัดไหม
ภาษา ครู teacher แล้วก็เราสื่อ
มีมีค่ะคนนี้ค่ะคุณครูอำเภออะไรครับ
เราสามสามสาม คุณครูสามท่านนี้ก็ต้องช่วยกัน
ชุมพรพิสัยโอ
ค่ะช่วย้กัน
ไกลเหมือนกันนะเนี่ยแล้วคนนี้ล่ะครับ
พยายามเราจะพยายามให้มีได้สามภาษา
คน อำเภอเมืองคนนี้ล่ะครับ
ค่ะ
อำเภออะไรครับ
บางครั้งลูกอาจจะเขาไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวัน แต่คุณค่าถ้าทำได้ทำได้ แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยเพราะมากภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นเจ้าของภาษาเลยเพราะว่าเขาเรียนตั้งแต่อนุบาลอันนี้ยอมรับเขา
ค่ะ
ไม่อยู่ประเทศ
แต่แต่วันนี้
อยู่อำเภอ
ภรรยาอยู่ เริ่มตื่นเต้น ถามลูกได้เลยค่ะ
ไปไปไปอยู่เกแลนด์
อ้าวมีโชว์หน่อยหนูมาเลยไปแข่งขันระดับ